ตอนนี้ทาง YouTube เท่าไหร่แล้วคนอะ
YouTube เอ่อสี่ร้อยสองครับผม
โอเคสี่ร้อยสองคนแล้วนะเอาช่วยกันช่วยกันแชร์ก่อนตอนนี้ทางเพจก็แชร์อย่าให้แพ้ YouTube นะเนาะ แชร์ไปอย่าให้แพ้ YouTube เขานะครับเนาะ แชร์ด้วยนะครับแชร์ด้วยนะครับเนาะทางเพจเนาะแชร์ด้วยนะนะครับนะแชร์ด้วยนะ
เฮ้ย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 
อะไร
เฮ้ยพ่อพ่อผมผมผมไม่แน่ใจผมเห็นเหมือนอะไรข้างหลังอะหลังพ่อขาวๆอะ
เห็นป่ะมีเห็นมั้ง
เห็นพี่
เมื่อกี้เลยพี่
ไหนอะไรชี้อะไรนะต้นไม้
ในไลฟ์เห็น
ใช่ใช่ในไลฟ์เห็น
มึง
ข้างหลังเห็นกันเยอะ
ไอ้เหี้ยที่นี่น่าที่นี่น่ากลัวมึงอย่ากลัวตรงที่เนี่ยกูเคยมาแล้วตอนนั้นหลายคนจำเหตุการณ์ได้กลัวที่นี่น่ากลัวมาก ไอ้เหี้ยทำให้กูใจตกอีกแล้ว
นี่คอมเมนต์เต็มเลยพี่
นี่คอมเมนต์คอมเมนต์มาแล้วพ่อ เห็นครับเห็นครับ
ใจไม่ดีเลย
เดินมาดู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 ว่าคืออะไรกูจะดูว่ามันคือแสงอะไรขึ้นมา หรือว่า มีต้นไม้อะไรหรือเปล่าดูได้ตรงไหน ตรงไหนอะไรชิเป๋ง มันมีแต่ป่างเห็นไหมเนี่ย ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้ บริเวณตรงนี้เลยพ่อเนี่ยตอนนี้คนเห็นกันเต็มเลยพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะ
เนี่ยเนี่ยพ่อดูคอมเมนต์โอ้
ที่เนี่ยผมบอกเลยว่าอะไรท่านคงจำได้ที่เราเจองูใหญ่ ซึ่งภูเขาลูกนี้เจ้าที่ที่นี่คืองูจงอางเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
อะไรพ่อ
ถ้าพูดมึงจะเชื่อกูไหมล่ะ ไม่เหมือนคนสะกิดหลังกูเลยเฮีย ก็กูกำลังคุยคุยอยู่ที่เป่งแม่งสะดุ้งโทรศัพท์แทบหล่นเมื่อกี้
โอ้พ่อผมขนลุกหมดแล้วพ่อ
แม่งสักมีอย่างนี้เลยมันลงมาอย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยลงมาอย่างนี้เลยสะกิดเนี้ยตรงเนี้ยสะกิดอย่างนี้เลย กูเลยหันมองคืออะไรวะไอ้ห่า โอเค ว่าจะคุยเรื่องงานบุญที่สามสิบกับวันที่หนึ่งเท่าไหร่งานบวชสิบเอ็ดรูปนะฮะ วันที่หนึ่งเชิญนะกินฟรีตลอดงานวันที่สามสิบโกนหัวที่หนึ่งแห่ช่วงเที่ยงนะฮะเนาะลูกเพจมาก็เยอะมากเลยบอกเลยนะไปที่วัดเชียงหวายนะแป๊บนึงเขาเห็นจริงบอกว่าเห็นบอกว่า
พ่อดูคอมเมนต์พ่อดูคอมเมนต์ครับ
แป๊บนะ
ต่อต่อก็เห็นครับ
นั้นมาเลยดีกว่า สไตล์กู ขอเดินคนเดียวแล้วกัน ไป